สาธุเด้อน้ำแก้วน้ำเห็นแนวมาคูนมาคูนมาสับแนวประคับคำมาคูนสัพพะคูนสัพพะหายสัพพะโศกสัพพะไส้สัพพะนองเสนียดจังไรวิไสชโยนะโมพุทธัสสะตะสังโฆพุทธัสสะมาโจพะสังฆะเมฆายายสังฆะพุทธาสังฆะนะโมพุทธะสังเคเทพุทธะสังฆะมาพุทธะท่านแม่อยากได้หยังบอก เด้อถูกสามตัวสองตัว เขาก็สิมาเฮ็ดให้ท่านแม่ ท่านแม่ก็จะได้บุญได้ท่านกุศลอยากได้บุญกุศลทันท่าน16ที่จะถึงนี่10นิ้วพ้นทน10ทนนันท่าสามตัวเป่งเป่งปังปังอย่าให้จะมืออันถ้าจะมืออันลูกๆหาซื้อบ่ได้เลขล่างก็สองตัวอันอันอย่าอันอันบ่ไหวเด้ถ้าอันนี่อันบ่ซื้อบ่ได้เด้ ลงแล้วเนาะบัดนี้เอา
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูนะครับไลฟ์สดนะครับ ที่ แม่ตะเคียน จุฬามณี มาถึงลงเลย
มันลงเร็วเกิน
จุดธูปนะ
15ดอก
จุดธูป15 ดอก
15ดอก เต็มเต็มแน่แน่เลย ถ้า50ออกแค่นี้ เต็มได้คุณท่านแม่50ซื้อบ่ได้แล้ว
แม่จุฬามณี แม่นว่าปูซื้อแล้ว
มีพระน้ำเด้อ
ท่านใดครับ
มีพระน้ำ เป็นยังขึ้นบ่ได้ล่ะค่ะ
เลยเด้อ
10 เมตรบ่
มันนะครับ
10 เมตรบ่
ครับ
เออ10 ขีด10มาหล่นมือปากมันค่ามาสิเรามาสิมันในมันค่ายตัว นี่แม่ออนระยัดเอา
ให้แต่ถูกน่ะ2 ล้านบ่น้อย
แป๊บเดียวได้ถ้าถูกหวย
ถ้าถูกนี่แป๊บเดียว
มือ16นี่ถูกล้านหนึ่ง หัวไม่ดึงถูกล้านหนึ่งถูกลอตเตอรี่พร้อม
แม่นๆเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุเด้อสาธุนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ก็กด สาธุ
ครับ
วันนี้ถือโอกาส ปู่เสือนะครับ มาเปิดศักราชใหม่
ตะลุยตะลุยสุรินทร์ต่อ
ลุยงานที่สุรินทร์ครับ
อ่า
มาที่ เจ้าแม่จุฬามณีนะครับ ที่อำเภอสนมนะครับวันนี้ พอเรื่องลือที่นี่ เขาหวยแม่นเกือบทุกงวด ว่างั้นนะครับ นี่ก็ปู่เสือก็มาสัมผัส ที่นี่นะครับ
มาหยังกันนี่มาหยังกัน
มาขอโชคขอลาภจ้า โอ้ยจะมาทุกข์มายากได้มาขอโชคขอลาภนำ
ถามมา ถามมาสิมาว่าโชคไอเอาโชคเอาลาภจะมาทุกข์มาอยากอีหยังว่าเฮ็ดหยังสั่น
โอ้ยก็อยากจะได้โชคได้หมานำนี่ล่ะ
เออก็จะได้โชคได้มัน
อยากมีเงินมีทอง
เออ ดังจะแก้วแก้วได้เห็นแก้วได้เห็นแก้วได้ผีตอนผีประสงค์บะทรงบะอมบะอมบะ อมปะอมปะอมปะ
นักข่าวมีผู้ใดป่วยนี่ นักข่าวป่วยดิ นักข่าวป่วยนี่
ลูกพี่ว่าลูกน้องก็ต้องมีทำความเรียบร้อย
แม่เป็นแห่78
578
แม่เป็นไฮ78
578
578
578
578
ข้างล่าง50
ข้างล่าง50
578ข้างล่าง50
คุณแม่สีไตสีบิดาสีครูบาอาจารย์ สีนานาสีกรามังตังเตพุทธาสร้างโคพุทธามานายังเซพุทธาโอมปรัจจรังเป สะปารังเตพุทธาสังโฆพุลาทังเตพุทธามารายังเตสะเบทดา เอมจายาสุขาจายังเปพยาสังเทพุทธายังเตมยาสรังเตพุทธาสังเตพุทธาทังเต มาโอมจรุตูโปสรงปังเขตยาสิงเทพยาสรังปาตุบาจรังเปตยาสรังเปพุทธาเจดาโอมปราจรงเกมะจะยังโหตรุยาสรังเปจะยาสมังเตตะควาจรังปาโอมาจรัมังเต ช่างภาพไปดันนาเลยท่านว่า ตราปังเตพุทธาสังเคพุทธาโอมราชนังเปพุทธาสังเคพุทธาแม่นางสรามาเจ มาพึ่งบารมีท่านแม่ตะเพียนทองสามตัวสองตัว
ครับผม ครับ
ออกให้เห็นเห็น หลวงปู่อยากได้
บ่ได้เลยจะให้ผมไล่บ่
พญานาคพญาเล มาสร้าง2 ล้านถ้าท่านแม่ว่า2
อ่า
เดือนนี้จะได้ก็ขอให้เป็นจริงเป็นจริงใช่โย
เจ้าว่าทุกคน
โยใช่
ใช่โย
โย คุณแม่เรียกมาไรสิบคนบนผ้าสิบคนบนผ้า ขอให้ท่านแม่จงประทับทายกให้ครูบาอาจารย์ให้ลำลือลือเสียงลือลาลิศมันนิดพิษสมัย สามตัวจงออกมาด้วยโปรดด้วยเถิด
สาธุสาธุ
ท่านแม่บอกอะไรก็ออกตัวนั่นแหละท่านแม่บอกตัวไหนก็ออกตัวนั่นแหละท่านแม่บอกตัวไหนก็ออกตัวนั่นแหละท่านแม่ให้เลขตัวไหนก็ออกตัวนั่นแหละ16จะออกนี่นะท่านแม่เอ้ย โอมมาระจักเหติมาสนามาเตมาจะบะมาโอมมาระปะจักเหติเหสมาสนามาปา โอมมาจระเหเหสมาภเวนเตปา ข้างล่าง68ข้างบน578
ล่าง68
68
ข้างล่าง
ข้างล่างของท่านแม่เนี่ย68
68
ข้างบน578
578
ข้างบน578
578
ข้างบน578
ข้างล่าง68
ข้างล่าง68
แล้วก็53
ข้างล่าง68ข้างล่าง68
ข้างล่าง68
ข้างล่าง68
ห่างนี่บ่
แล้วก็35
ตัวนี้
ข้างบน5
กระดาษบ่
ข้างบน578 ถ้าถูกแล้ว
มีปากกาวะ
นำเงินมาถวาย
นำเงินมาถวาย ครับ
มาสร้าง
578กับ
ที่นี่คือที่นี่ที่นั่นคือที่นั่น
เห็นบ่
เอาไว้
578กับ68บ่
578
578ข้างบน
ข้างล่าง68
ข้างล่าง68
กับ35
กับ35
วัน ถ้าถูกแล้ว นำมาถวายทำบุญให้ท่านด้วย
68กับ35เขียนตัวใหญ่ได้ไหมครับ ได้ครับกำลังเขียนตัวเลขนะครับ
นี่มาดูเลขนะฮะ
เพิ่นถามว่าจะเฮ็ดหยังไงบ่ ท่านแม่ว่าเฮ้ยไปใส่วัดคุณแล้ว อยากเด่นอยากดังก็ทำเอาเองก็เนาะ
อยากดังก็หาเอาโลดเนาะ
แม่
เนี่ยบ้านเฮาเด้ โอ้ยมากอ่ะ น้ำแดงไม่ถึงไม่กินได้เยอะมากเลย
501
โอ้ยแต่เมียนมาแห้งน้ำเลข5นี่ก็ได้มันเต็มแล้ว
โอ้501
มันก็มาก แม่ออกทางไหน
ถือแล้วถือ
คือของเขาแม่
501คือของเราแล้ว
เอามาแล้วเด้อบานนี่พี่น้องแมวเอ้ยหาซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา เอ้ยเจ้ามือก็สิว่า เจ้ามือก็สิว่ากูว่าใครเมียมเด้อ กูเสือมาแล้วไง
578 68 35
นั่นหลายตัว
แบ่งพันก็ได้แบ่งพันต่อกันไปเรื่อยๆแบ่ง500ก็ได้แบ่ง100ก็ได้แบ่ง20ก็ได้
ไกลก็ไกลโพด
แม่จุฬามณีนะครับ
ไก่สัตว์โพดแบบนี้
ไกลโพดไกลโพดไกลโพดให้ อัน
ยายยายพวก พ่อแม่ว่าแต่อย่าลืม14 41ของกุมารนี่เด้อ
14 41แล้ว
14 41อย่าลืมเด้อของกุมารหน่อยของชายพิน ชายพินชายพินวัดพระราชเด้อนี่วัดพระราชมาเองเลย แม่นอันวัดพระราชบ่ไปนะบ่ บอก
นักข่าวอ่ะ
นักข่าวบอกผู้เสือไปวัดพระราชได้บ่ ฮะบอกผู้เสือไปวัดพระราชได้บ่
อืม
วัดพระราชก็ต้องให้เจ้าอาวาสมาขอสิ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมคนอื่นมาขอไม่ได้
อืม
ทิ้งล่างอย่างกับบ่นอะไร คนรวยก็รวยจริงไหมท่าน
ครับ
เป็นมีหลายเป็นยังรวยเป็นยังไง
คนไม่นั่นเป็นสิบเป็นแสน
เป็นมีทุน
ล่างเขาไม่ได้อะไรเลย
มีทุนหลาย
แบงค์ร้อย
บ่มีแบงค์ร้อยจ้ะ
ไปหามาแบงค์20เอาไปทำไมที่ข้าง
ขอบคุณค่ะ
อยากรวยอยากเด่นอยากดัง
อยากรวยอยู่นั่นล่ะ ใส่กระเป๋า
ยกใครก็ตามเขาก็ต้องใช้เงินใช่ไหมล่ะท่าน
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เลยยาย เก็บไว้เลย
เก็บใส่กระ
ทำความดีอย่าพูดมากอย่าเว่าพื้นคนน่ะดีที่สุด
บ่
มันก็ต้องมีว่าวหน่อยแหละแม้ไม่ว่าวไม่ว่าว
บ่
บอกไม่พูดนะพูดน้อยๆ
พูดน้อยๆธรรมดาเนาะคนมี
คนเราก็อยู่ในศีลกินในทานใช่ไหม คนเราก็อยู่ในศีลกินในทานผู้ไหนเป็นผู้ชายก็อย่าเจ้าชู้รักเดียวเสมือนตัวทั้งตัว อย่ารักมากหลายเมียมันก็
อาจารย์ไว้คุณขอ100 ล้าน
คุณไว
มันทนสุดทนมันท่า
อาจารย์คุณไว ได้100 ล้าน
ของเอา
ลองของ
เบิ่งไว้คุณลองของก่อนอุ้ยเสือเสือก็บ่ธรรมดาเด้นี่เสือนี่ มักตัวนี้ละ
มักเสือเลยแล้วเนาะ
มักเสือนี่ละเสืองามคักโอ้ย
เหงื่อออกก็ต้อง
มักเสือ
เสือเขาช่องสุรินทร์ทีวีตัวนี้
โอ้ยโอ้ยของคน
ตัวเดียวเด้อ
สุรินทร์ทีวีตัวนี้
นั่นแหละเจ้าสีดัง
สิเฮ็ดให้ใหม่ได้นี่เพราะว่าเราเสร็จแล้วนี่
โอ้หายังเกาะ
เจ้าสีดังเจ้าสีดัง
ฮะ
เจ้าสีดังเดี๋ยว นะโมสังโฆพุทธยะนะมะเป็นนะโมนะโมพุทธะชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักโอมนะหานะรวยนะรวย
สาธุ
เขาเป็นคาถานิชาไปให้มันตามโยมใครเห็นใครรักใครสอบใครหลงเขาบอกว่าดีว่ามวนก็ให้มันมวนผู้ใดเป็นศัตรูเป็นไพ่ก็ให้เป็นคนไม่ดี โอ้ยห้าขวบปอดมึงเอ้ย มารู้จักคาถาวิชาคม นั่นแหละว่าปากแทนปากดีเนาะ
โอ้
เออ
ออกแท้
เขาก็ต้องสวดคาถาพิซซ่าก็คมมึงมาเห็นตีรุ่นไม่ออกโอมาเป่ามาแล้วมาหานรวยปูดปูด ทำตัวอันนี้ก็โอมนามานามาสังโฆนาโซเป็นผู้ทายะโอมปู่เจ้าเขาเสียมีลูกสาวคนเดียวใส่เห็นใส่รักยิงเห็นยิงรักหน้าที่ได้มาหาข้าแต่เพียงผู้เดียว ใครบ่ดียังบ่ดีก็ดีมือถึงตัว ไปได้แล้วกูเหม็น ยังนั่งอยู่นะ แต่ยังว่าให้แล้วให้ดัง
คนบ่อาบน้ำตัวนี้
มาสิคือกันก็มายายมาเฮ็ดจังนั้น คอยสิเรียกให้เต็มวัดก็ได้เด้มื้อนี้อย่ามาเฮ็ดฟรี มัน
เจ้ามาจับผีเลย
โอ้นี่เขาเขียนใส่
โอ้โหแล้ว
ผู้นำโชค
ว่าเคยเขาวัดเขาว่าจีถามเลยนะ บอกไปเนาะ เซเมนคัดเนาะบ่เคยเขาวัดเขาว่าบ่ตียาย เซเมนพูดเนาะ
ไปวันใดก็หยอดมันนั่นล่ะ
เออนั่นแหละ
เรียบร้อยบ่ได้
เรียบร้อย
ผมใส่สิดังนักข่าวกลุ่มเจ้าสิดังหมดเลยตอนนี้ ไว้ออกแท้ได้อสิบอกให้ ออกแท้แล้วก็แท้แท้14 41อย่าลืมเด้อ ครับ เขาบ่สาบแซงนี่ยายคนสาบแซงหลายได้ยายถ้าสาบแซงหลายนี่บ่ดีเด้เป็นบาปเป็นคุณเป็นตะคุณเฮาเจ้ากรรมเจ้าเวรเด้สาธุเด้อผู้ใดสั่งว่าสั่งว่าผู้ใดว่าลูกค้าก็ขอสาบสูญสาบสูญไปจนตัวแม่นบ่ว่าแม่นให้เขามาสาบแซงเฮาในป่านี่เฮาต้องหน่อยหน่อยหน่อยแม่นบ่ล่ะสิบนิ้วบนต้นสิชวนมันได้สาธุเด้อผู้ใดเฮ็ดให้ลูกบ่ดีเฮ็ดหยังบ่กำแกบ่แม่นลูกโค้งโหสิกรรมโหสิกรรมจนตัว
ให้ว่าจังสันเอา
ก็จะว่าจังสันตัวจะบอกว่าจังสันเจ้าก็มีมิตรสหายตัวเจ้าก็มีศัตรูบดปีตัวเจ้าก็ยายเอ้ย
ก็ได้บอก
ตาม
สาธุ ให้หายบาปหายกรรมเด้อให้ว่าพื้นผู้ใดก็ให้หายไปซะ
ทางงก ทางงก
เศร้าเว้าแล้วบ่
ทางงก
แม่อย่าเฝ้าเด้ออย่ากำลังวัดเลย
ข้างหลังของนี่
ก็อีหายมาดอก
ใจบุญสุนท่านอย่าลองไห้อย่าคมไห้ลาย เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเนาะ
จังเลยเด็ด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  เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ตัวใดเนาะนี่เนาะอุ้ย
8 7
กลมกลม
คือมาตัวใหญ่คักแท้
ดัง ไม่ บ่เคยจุ
ปากเขาสิได้ยิน
บ่ฮู้แล้ว
นี่มันพาหน่อยแน่
มันพาหน่อยมันพาหน่อย
เอาถือกระตุ้น
นี่ละตัวมักตัวบังกบ
ให้เบิ่งหันมาทั้งทีให้เบิ่ง
ตัวนี้ละเอามา
เฮ้ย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 โอ้ยนี่ ชัดเจนชัดเจน
ตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละ
มาเฮ็ดบุญเด้อ
ดังแท้
มาเฮ็ดบุญวัดนี้เด้อ
แคบไว้แคบไว้แคบไว้
นี่ละตัวมักนี่ตัวมักตัวดังตุ๊บนี่ละ
ของแท้ของแท้ ครับแล้วล่ะครับออกไปแท้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาตังค์นะเอาตังค์ เอาตังค์ เอาตังค์
เพิ่นถามให้เฮ็ดหยังบ่ ถามให้เฮ็ดหยังต่อ
ผมโมโห
ถ้าถูกเลขของเพื่อนเพื่อนอยากได้นางรำ7 ชุด
อ๋อ ดัง
แล้วก็
ได้นางร
ผลไม้ 9 อย่าง
ๆผลไม้9อย่าง
ทำบุญด้วย
ทำบุญด้วย
มันนี่จำให้แม่นเลขไพ่เลขมันนะคุณว่า เลขนี้คือเลขนี้ เลขนี้คือเลขนี้เลขหันคือเลขหัน ถ้ามันถูกของเพิ่นนะสิ พวกเจ้าเอาให้เป็นได้ ถูกแค่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ออกทางไหนผู้ใดได้ห้วยทางใดไปทางใดก็ ให้ถูกมองเด้อ เฮ็ดให้ถูกที่ถ้าบ่ถูกที่เพิ่นท่วงขึ้นกับตัวไผตัวมันเด้ ลูกเสือลูกศิษย์หลายเด้อจ้า
ตัว ปูเราบ่อยากได้ปู
ข่อยบ่อยากได้ลูกศิษย์ข่อยหลายเด้
เออ
ก็รวย ถ้าเฮาเอาขึ้นมาบ่ถูกวิธีมันก็องบะองบะแต่ตัวมันบ่ อู้มีแต่เทวดาเนาะนั่งสูงสูง ปวดหัวแล้วปึกอีกแล้วเขาวัดยังไงปึกยังนั้น ไปวัดใดอีกวะนี่วะนี่ ยังจะไปอีกวะเอามันประดัดอดเอาไปทุกเลขเลย11 จังหวัดเอาให้มันครบเฮ้ย ให้ความให้คุณเด้อลูกที่ไปแล้วจะลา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 
อะไรเนาะปู
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
56571 56571
เอาไปซื้อก่อน มันจิเต็มมันจิเต็ม ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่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  ลอตเตอรี่ยาย ลอตเตอรี่เฮ้าลอตเตอรี่พาไปซื้อพาไปซื้อมันจิเต็ม อันนี้712 565ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ไปไป